สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม CATnoob นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนกันนะครับ ในแมปที่มีชื่อว่า รถไฟแห่งความตายนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับพวก The Gang ของเรากันนะครับ วันนี้ผมมากับ The Gang มาพิชิตรางรถไฟแห่งความตายไม่รู้ว่าจะได้กี่คืนกันนะครับ หรือไม่ก็ตายในคืนแรก เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เพิ่งหัดทำเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะตัดภาพไปที่ตอนเริ่มเลยละกัน โอ้ยเรากลับมาเริ่มกันในเกมแรก
เออ Go Dagger
บอกเลยว่าเกมนี้เราจะต้องรอดถึง2วันเอ้ยใครแม่งเป็นโมอายวะน่ะ
ไหน
ไอคิวกูขอทองคิวคิวกูขอทอง
เฮ้ย
ครับหัวแล้ววะ
คิวกินมีตามทอง
เงินกู
เอากูได้เลยเอาเฮียกูไม่ได้ไม่
เอาเฮียเอ้ยใครแม่งเจ๋งตัว โมอายตอนนี้เวลา
อ่าเสร็จยัง
9 นาฬิกา
ไปละไม่รู้ละจังหวะนี้
เราเดินเครื่องได้ประมาณ 22 เมตรเรามีเชื้อเพลิงเต็มถัง
เฮ้ยวุฒอย่ามาบังจอวุฒ
เช่นรุ่นนี้หยุดแล้ว
โอเคไปดู
ไป
มีซอมบี้ด้วย
เชี่ยกูเจอซอมบี้กูสามารถตีกูเหรอตีกูเหรอเอ้ยเก็บศพซอมบี้ไปประดับดิมันขายได้หรือเปล่าศพเนี่ย
เก็บศพซอมบี้ได้เหรอ
ออกไม่ได้เหี้ยเอ้ย
What the hell
มึงปล่อยปล่อยสัตว์ปล่อยปล่อย
มึงทำอะไรอ่ะวะ
เฮ้ยมึงปล่อยดี
อะไรมึงอะไรทำอะไรกัน
ไอ้วูด
เฮ้ยอ้าว
โอ้ย
ซอมบี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาจากไหนเนี่ย
กูตาย
กูจะตายโอ้กูจะเกือบตาย
เอ้ยมึงถอยมา
เดี๋ยวเอาสังกะสีก่อน
อู้ได้สังกะสีแล้วทุกคนเดี๋ยวมากันกระสุน
กูออกง่ายมากเลยชอบอาวุธกูทำอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันออกไม่ได้
ไอ้กูติด
มา
มึงอ้วนอ่ะ
พวกแม่งพวกมึงเกือบตายเฮีย
มึงอ้วนอ่ะ
เอาไปนะ
เฮ้ยสั่งกระสีมาบังแดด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 
เออ
เอามากันกระสุนดีกว่า
บางแดด
เอาบัง
ไหม
โอ้ย
กระสุนดีกว่าเอามากันกระสุนข้างหลังรถอะ
เฮ้ยพวกมึงปุ่มอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
เอา
อะไรอะ
แล้วก็สีม่วง
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
เอาเป็นปุ่มไอ้นั่นบีบแตรรถไฟมั้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
ไอ้บังอย่าบัง เออ
อุ้ย
เขาทำแล้ว
เชี่ยนี่มัน
เอาใครมันชนม้ามันอะ
อะไรวะ This of a magic
เอาเอ้ยเออจุด
เฮ้ยบ้าน
ไอ้หยุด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 ไอ้บุญไปตกรถ
เดี๋ยวดิ
รู้แหละกูไปเอาของก่อนแล้วล่ะตอนเนี้ย
เอ้ยพอดี
ไอ้เหี้ย โอ้มีบ้านไฟ
เอ้ยมันมีตัววิ่งไปหาไอ้เจมส์อะ
ไอ้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ขามาดิ กูช่วยแล้ว อือสัส
ไอ้มึงเอาขวานมาไหนวะ ไอ้เชี่ย
ไม่รู้กูได้ขวานอ่ะกูได้ขวานมาสอง
ทำไมพวกมึง
มัน
ทีมันอ่ะ
ได้ปุ่ม กูได้ pickaxe อะทำไมพวกมึงได้ขวานอะ
ไม่รู้
เออ
กูไม่เอา
กูได้ shovel ไม่ได้ไหม
กูปล้นกด F ปล้นปั๊บ เก็บว่าแม่งไม่ทันมันเลยเนี่ย อุ้ยดาบ
เฮ้ยเจอกล่องพยาบาล
กูเจอดาบ ของกูเอาเก็บไม่ได้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาดาบมา
กูขอไปละ
เอาดาบมาพี่ชาย
กูได้หมดแล้วล่ะ
เฮ้ยมีบ้านอีก
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอย
พวกมึงมีบ้านอีกหลัง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ซอมบี้เต็มบ้านเลย
นี่พี่ชาย
มันเอามาแค่นี้ไหมกูจะใช้เชียวกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
อยู่ อยู่ก็ใช้ อยู่ก็ใช้
มึงไม่ต้องใช้
กูตกใจเลยที่กูหันหลังไปไม่เจอโมไอข้างหลังกูไอ้เหี้ย
มึงเล่น
<laughs>
แม่งตกใจเลย
มัว มัวอะไรแรง
ไอ้พวกมึงเอาปักไว้กับเพื่อนนะระวังปิว
ฮะ
เอาเดี๋ยวมึงเทียบมาทำไมเนี่ย
กูมึงได้ความรู้
เออมึงเป็นเดทใช่ไงวะ
มึงกดถือ
กดถือเออกดใช้
กดเก็บมาก่อน
กด
อ๋อโอเคฟิวยังเหลือเยอะอยู่
เออ
ผมมาแล้วทำไงต่อ
เก็บมาแล้วก็กดคำว่ากดไปที่ตัวเบเน็ตแล้วก็กดคำว่ารักษากดค้าง
กดขี้ค้างกดขี้ค้าง
เฮ้ยลงบ้านไหมลงบ้านไหม
กูก็ขี้ค้างแล้วนะ
เออเราไม่ควรลงตอนกลางคืนนะจิม
โอเคงั้นกูค่อยๆขับไป
มึงกูรักษาตัวเองไม่ได้
มึงกดแบนเนตให้มันอยู่ในกระเป๋ามึงก่อนได้ไง
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยแพมไฮแพมไฮไอ้ชีสกังวู
แวมไพร์มาแล้ว
อุ้ย
เห็นไหมไหนไฟข้างหลังอะ
กูตกกูตกแล้วกูตกแล้ว
เอ้าไอ้โมตกรถ
นิดเดียวกูตก
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงคือเรียกคุณมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเห็นแวมไพร์ไหมนะพี่ชาย what
กูหลุดไอ้เหี้ยกูหลุดตกลางไอ้เหี้ยไม่ใช่มาพายตามกู
เฮ้ยใครมีดาบลงมาช่วยโม่ดิ
กูไง
ไอ้ตีมัน
กูมาแล้วมี
ตีมันตีมันตีมัน
ลุมมันไอ้เหี้ยนี่ขาดราคาแพง
อืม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 
เอาส่งมันขึ้นมาส่งมันขึ้นมา
เอาไอ้ตัวนึง มันไปหามึงแล้วไอ้คิวไปหามึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอาศพเอาศพ
เฮ้ยเฮ้ย what the hell
What the hell เฮ้ยลุมมันลุมมันเอาเหรอมึงเอาเหรอเอา
แม่งลุมตีแวมไพร์นะ
มึงเอามึงมานี่กูซ้ำศพอีกูซ้ำศพอีมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอฆ่ามันฆ่ามันอีสา
อีซัมเมง
โดนลุมตี
กูแม่งบ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ยนะ เก็บไงวะ อ๋อ E
เก็บข้อเตือนมา
อ๋อ อ๋อ
เออกว่ามันจะทีเนี่ย
เฮีย
กลัวจะ IQ อัปเกรด
ลิงรู้จักวิวัฒนาการอ่ะอ้วกอ้วกอ้วก
อะไรไอ้คิวตกรถเหรอ
ฮะ
ไอ้คิวตัวรถ
เอ้า เอาคิว ไปดำน้ำนะ
คิวมึงลงไปทำไมวะ
มึงลงมาทำไมวะ ไปกันเลย เราจะสู่ความรุ่งโรจน์
สงสารแวมไพร์หน่อยดิ
เชื่อ position กูดีจัดตอนนั้นเอ้ยโมโมข้างในบ้านข้างในบ้าน
เฮ้ยมึง เจอบ้านเจอบ้าน
ไหนว่ากูมองไม่เห็น
ได้เวลาบุกแล้วพี่ชาย
เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
เอามา
เอาออกมาดิเมื่อกี้กล่องเมื่อกี้มันเป็นกระสุน
อะไร กระสุนกูเจอหมวกเกราะไอ้อะ
โอ้โหมึงเก็บอะไรมาบ้างวะนะเจ้าคุณ
<laughs> เก็บมาหมด
มึงเห็นในมือกูปะมึงเห็นในมือกูปะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมรถมาเคลื่อนนะ
มึงเห็นในมือกูไหมไอ้เหี้ย
มึงเห็นกูใส่อะไรไหมเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอาใส่หมวกคือ
กูมีหมวกเกราะไอ้เหี้ย
หมวกอะไรวะ
ไอ้เหี้ยใครจะเข้าก็เข้ากูไม่เข้า
เชี่ยมึง อุ้ยเมืองใหญ่ไอ้เหี้ย
กูมีปืนครับแค่นั้นแหละกูมีปืนวะโทษที
ยิงดิ มึงยิงมันดิ
เอ้ยเหี้ย
ยิง
มันปีนขึ้นมา
เออดีมากไอ้น้องยิงมัน
นัดเดียวตายเลย
เราจะปล้นของไปให้หมดเลย
ตัววิ่งเร็วๆยิงเลยไอ้เจมส์ยิงซอมบี้ตัววิ่ง
โอ้ยโอ้ โอ้
ธรรมดาปืนธรรมดา
เร็วๆอะ
โอ้มันลุมกู โอ้กูจะตาย
เอาเนี่ยนะ
เชี่ยวิ่งเร็วมาแต่ไกลเลยอ่ะ
เอ้ยมึงเราต้องลุมมันว่ะเพื่อนไม่ลุมแม่งไม่ชนะหรอกมีเยอะเกินเออ
อ๋อนี่เป็น turret armor อ๋อโอเคถ้าการกูไรประโยชน์แล้วตอนนี้
อ้าว
อ้าวเหี้ย
มนุษย์หมาป่ามึงอย่าลืมเอาขวานกูไปด้วย
เฮ้ยมึงจัดองศาดีๆหน่อย
กูไม่รู้แหละตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
จัดองศาดีหน่อยอยากเห็นนะเว้ยไม่ได้อยากเห็นพื้น
เออ
พี่ชายวางกูดีๆหน่อยพี่ชายเออพี่ชายวางกูดีๆหน่อย
ไอ้กู
เออกู
เมียมอง
เกือบแตก
วางอยู่
เห็นอยู่
ไอ้เหี้ย
พยายามอยู่พยายามอยู่
กูไม่ได้อยากเห็นพื้นไอ้เหี้ย
เอาซอมบี้มาแต่ไหนเนี่ยกัดวุ้จะตายน่ะ
เฮ้ย เอาทำไมกูมาอยู่เนี่ยเอากูมาอยู่ไหนอ่ะเอา
เออกูแตก
อ้าววุ้กูตายอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาเหลือมึงคนเดียว
What the hell is that mean bro เอากูจะตายหมดนะ
เอาซอม
ไอ้เหี้ย
กู
เอากูตาย ไอ้เหี้ย
กูสรุปตายหมดแล้วเนี่ย
เอา
หมดแล้ว
เรียบร้อย
ตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูได้โปรแกรมใหม่มาแล้วกูอยากลองของชิบหายเลยไอ้เหี้ยมันไม่ใช้ลื่นจัด
มึงเชื่อ
กูใช้
โปรแกรมอะไร
กูไหม
AE นะ
วะ
กูใช้
มึงเชื่อกูไหมเพื่อน ทองเป็นของกูไอ้เหี้ย เงินเป็นของกู
เออ
แม่งเร็วไอ้เหี้ยมันก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดี
ซิป มันเป็นเชื้อเพลิงเฮ้ยเจอบ้านแล้วน่ะ กิ้งกิ้ง
ก็ไปหาเอา
มึงเอาไปมึงเอาไปเอา
รอผู้โดยสารไอ้เหี้ย
เหี้ย
เสียดายมันไม่มีโหมดวิ่งเหมือนในแอร์ตี้
กูได้เชื้อเพลิงแล้วกูจะเอาศพพวกนี้อะไรไปเชื้อเพลิงไอ้เหี้ย
ใช่
<laughs> เราไม่มี bandage นะพี่
ก็หา
เฮ้ยทำไมเครื่องมันสั่นๆเนาะพวกมึง
แม่งเรากูรู้แล้วเราลืมอะไรเราลืมซื้อโคมไฟอะ
Object ฮะ
ลืมซื้อโคมไฟอะ
เกือบร้อย
แม่งดำเลยดำมืดไปเลยเนี่ย โอ้บรรยากาศโคตรหลอนไอ้เหี้ย
เกือบร้อย
หลอนชิบหาย
หมาหอน
อุ้ย
อ๋อ
เชี่ยหมาป่าเดียวดายอะ สแปงร่างมันหมาป่าเดียวดาย
มาจากไหนวะเอ้ยแล้วมึงจะมาบังโจทำไมโม่ Get out man
เฮ้ยเจอหมู่บ้านซอมบี้
ไม่ใช่ SCP นะ มันเป็นรูปปั้นเก่ง
มุ
มึงเห็นซอมบี้ไหมมึงเห็นซอมบี้ไหมเฮีย
เจอหมู่บ้านซอมบี้อะมึงมีปืนมึงก็เอากูไม่เอาเลยคนหนึ่งเลยเรามาถึงเมือง
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่าเนี่ยจุดแล้วครับ
ปลอดภัยแล้วทุกคน ไม่มีตังค์สักบาท
ไปเดทให้วุฒ
กูเอาลูกปั้นไปขายเลยไหม
เชี่ยเชี่ยซอมบี้ซอมบี้ อ๋อโอเคโดนยิง
หมาป่าเหรอไอ้นั่นหมาป่านี่หว่าไอ้นั่นมนุษย์หมาป่า
อ๋อไอ้เยี่ยมนุษย์มาต่อ
เอาของมาขายเอาของมาขาย
เอา ฉันจะเป็นดาว
จะพูดเอาเมนเด็กยัดตูดกูดิ
ให้กลัวขอไปขายก่อนไหม
ผู้บ่าวที่ไม่จีบสาวว่าท่านเป็นงู
ไอ้โม่มันไปซื้อ bandage อยู่อะก็เห็นมันเข้าด็อกเตอร์ไป
เอาหมาไปขายด้วยมึงหมาขายได้อยู่
มึงเห็นศพหมาป่าไหมทุกคนมึงเห็น
ยังไม่ได้ซื้อ
มึงจะเป็นคนยังไงวะขายหมา
ศพมนุษย์หมาป่าไหมอยู่ข้างๆรางอ่ะไอ้ตัวนั้นขายได้
ไหน
เอ้ยได้5 บาท
ข้างรางข้างหลังมึงอ่ะ
อุ้ยเชี่ยนี่มันมนุษย์
ว่าไอ้แบนเดด
เออ เอ้ยเอ้ย
ต่อต่อต่อ
เอ้ยอย่ามาอินเทรนเดี๋ยวนี้
ไอ้วุฒิดูนี่ไอ้วุฒิดูนี่ ดูนี่วุฒิดูนี่
อินเทรนนี่อ่ะ
เอ้ยกูมองไม่เห็นทางไอ้เหี้ย
ลึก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 เอาลึกลึก เอาลึกลึกเอา อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรกูเจ็บอ่ะ
อุ้ย มึงตามโอ้มึงตามโจรหยุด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 รถก่อนหยุดก่อนละปล้นปล้นปล้น หยุด
อ๋อกูว่าอะไรกูเจ็บ
ปล่อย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 
ไอ้เหี้ยเราเจอแจ็คพอตโจรเนี่ยจับมันขึ้น
เนี่ยมึงบัง
ไอ้
รถเลย
ทางกูชนคนตายเลยโม่ไอ้เหี้ย
เด็กคน เดี๋ยวปูนขออาวุธอันนึง
กูไม่ ไอ้เหี้ย
เอาอะไรระหว่างพวกกับวะเนี่ย อ่ะให้พวก
กูไม่ผิดเกมเว้ยไม่การที่มึงกูปล่อยให้มึงมองเนี่ยมันแปลว่ากูไอ้บังกระสุนให้มึงเว้ยเห็นไหมกูเจ็บเลือดไหลเลยเห็นไหม
เอาอะไรก็ได้
ไอ้สัตว์
เก็บให้หมด
กูแม่ง มันแทบไม่ขึ้นเลยหรือปะ
เหี้ย ของต่างหน้า โอ้ยเหี้ย
อยู่ตกรถไปแล้ว
มาข้างหน้าบ้านข้างหน้าน้อง
เย้ อุ้ย
ไปเลยน้อง
มา
เอาเหี้ยร่วง
มี
มึงไอ้
ไอ้
อุปกรณ์
ปุ่มเก็บไป
ชี้ปืนนะพระตาปืนโต
เอาไปขายแล้วซื้อที่ดีกว่า
กูมีแจกันอ่ะ
สกุล มันปรับปุ่มยังไงอ่ะปุ่มเก็บของของกูมันซ้ำมันทับกันอ่ะมันเก็บเข้าถุงไม่ได้มีแต่เก็บเข้าตัวได้อย่างเดียว
ไม่รู้อะ
What the hell
เอาของไปขายเออมึงเอามาไปขายเออจีเซอร์
ไอ้เหี้ยแม่ง ได้อย่างละ5 บาทเนี่ยอย่าเอา bandage ไปขายนะกูเมื่อกี้กูกดผิด bandage กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไหนซิมีที่ปรับปุ่มหรือเปล่า ตั้งค่าปุ่ม
แม่งกูจนยังวะเนี่ย
พร้อมยัง
มีปืน
เป็นน้อง
แวะบ้านข้างหน้าไหม
เจอ กูจะใช้ยามฉุกเฉิน
อันนั้นมันหมู่บ้านซอมบี้นี่หว่า
เอาเดี๋ยว
ปืนกูจะใช้ยามฉุกเฉินนะพวกมึง
มึงเห็นกองทัพอะไรข้างหน้าเราไหมจิม
โกกวางครับ
เออมันไม่เห็นหรอกตรงนี้
ซอมบี้
ไหนวะไหนวะ
เหี้ยที่ซอมบี้วิ่งเร็ว
ตบมันฆ่ามันฆ่ามัน กูบอกฆ่ามันไอ้สัตว์
กูมีอาวุธกูมีอาวุธ
อ่าเดี๋ยว
ทำไมบ้านหลังนี้เป็นสีเขียววะมึง
โอ้ชิตไอ้เฮียก็ตกใจเลย
เก็บศพมันเอาไป
กู
เก็บศพมันไอ้เหี้ย
พวก ไอ้พวกมึงไปล่อซอมบี้มาเป็นกองนี้กูจะขับรถไฟตามมัน
<laughs> มึงตำกูเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันตามได้มันตามได้เพื่อนไม่เป็นไรเว้ยแต่ไอ้ซอมบี้เป็น
นะ
เดี๋ยวกูเอาซอมบี้เป็นเชื้อเพลิงก่อน
ไป หาคนไปล่อมันหน่อย
กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุมน้องน้องกูโดนลุม
กูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
เออปิด
โอ้มาเรื่อยๆเลยมึง
โอ้ยกูติด
อ่ะกูจะไปแล้วนะ
ว้าย
เอ้ยหยุดก่อน
มันโดดขึ้นรถมา หลุมหลุมหลุมตีมัน
มึงจะแวะเมืองข้างหน้าเปล่า
ไม่ อ๋อ
เอา
อยู่ก็อยู่ตัวเอง
เฮ้ย
มึง equip ดิมึง pick up ดิ pick up แล้วกด heal อ่ะ
เจอเขตหมู่บ้านแล้วละ
อ่าฮะไอ้นน trading blue post
ก่อน อื่นกูมีของมาขายไปก่อนเลยนะ
ไม่ได้มันติดอะไรวะเนี่ย
ขายของขายเก้าอี้ ขายใจกัน
ไอ้เต็มปุ่ม
กูมีแต่ศพ
เอาปืนไหม
เอ้ยเขี่ยมาป่ามา
เดี๋ยวอ่ะคิวเอาปืนไปคิวเอาปืนไป
เมื่อกี้ปืน drop เหรอ
เอาปืนไปเออ
นี่ผีมา
มึงเป็นใครวะมึงเจอแม็กนัมกูเนี่ยบอกเลย
เออรู้แล้ว กูไปละ
โอ้ยมันนึกว่าปะยิงก่อน
มึงจะเอาศพมันไหมอ่ะ
จอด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  เอาเงินเอาเงิน
ทำไมเราไม่ขี่ตำมันเลยวะ
ยิง
ถอยหลังไม่ได้ดิ
ยิงมัน ยิงมันยิงมัน กูเติมลูก ยิงมันยิงมัน
โอ้ยมันตีแรงมากตีแรงมาก
กูตาย
ยิงมัน นั่นแหละ เก็บเข้ากระเป๋าเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้แม่งมนุษย์หมาป่ากล้ามโคตรโตอ่ะ
เฮ้ยมันมีตัวใหม่มามันมีตัวใหม่มา
ลุ
มนุษย์หมาป่าก้ามโต
มตีมัน ลุมตีมันลุมตีมัน ลุมตีมัน ลุมตีมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังมึงจะรีบไปไหนไอ้เหี้ย
ลุมตีมัน
มันมาอีกตัวแล้วไอ้เหี้ย มันมาอีกตัว
มาอีกตัวมาอีกตัว
เอากูแตกไอ้สัตว์กูกำลังหิว
โอ้แม่งกล้ามโตอ่ะ
อยู่กูหน่อย
กูยิงอยู่ กูยิงอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันขับรถหนีกูนี่
จอด จอด โอ๊ย
เอ้า
กระสุนกูหมดไอ้เหี้ย
กูเก็บศพเพื่อนไม่ได้กูวิ่งละกูไม่อยู่ละ
มึง
นี่ของกูตก
ก่อนกูยังไม่อยากมองพื้น
แม่งมันเป็นแก๊งเลยไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
กระสุนปืนกู
คือมอไซค์
เดี๋ยวกูกลับมาเก็บศพพวกมึงแล้ว
โต
มึงกระสุนกูจะหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
มึงรีบไปแล้วซ่อมไฟมาไอ้เหี้ยโอ้โอ้ดิชิส
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ก่อน
โอ้ดิชิส โอ้ชิมัส
กูก่อน
อือ
กูไม่อยากมองพื้นอยู่กูก่อน
ช่วยโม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 
ใช้แบนเดดเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวกูทำให้
คือมันเดทคือมันเดทแล้วก็ชี้ไหมกู
ชุบกูไอ้เหี้ยมาชุบกูหน่อยกูจะปืนกูตก
ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูวิ่งไปหา
โหโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
เนี่ยขับรถไฟหนี
เจ้าคุณเอาปืนลงไปกูไม่ใช้ละ
เรื่องนี้สอน กูเพิ่งรู้ว่าปืนนี้มันรัวได้กูก็รัวใส่หมาแบบเต็มที่อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวใครมันพยายามขยับเข้ามาใกล้กูเรื่อยๆวะ
กูนอนกลางที่กินกลางทรายช่วยกูด้วย
กระดือมากระดือมา
นั่งกำลังดีกินกระซายเฮีย
ไอ้น้องกระดือมาแล้ว
วิ่งไปเลยเนี่ย
จะดึกไม่ได้เฮียมึงจะเอาหมามาแค่ศพไปคิวแล้วน่ะ
ฮีโร่ never die
เว้ยมึงกูได้เชื้อเพลิงเพิ่มว่ะ
เอ้ยเออนี่ไงไอ้เฮียมึงจะเก็บ bandage ไว้ทำไม3 อันเนี่ย What the fuck
กูซื้อมากูก็อยู่ในตัวกูกูบอกให้กูทิ้งไม่ได้กูกดอะไรไม่ได้เฮีย
โคตรเจ๋งเลย
อ่ะวนไปเก็บของแล้วกลับกัน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
แม่งโหดเกินขออันนึงขออันนึง เรายังไม่ตายมึงเนี่ยเราโคตรโหดเลยตั้งแต่อะไรวะบุรุษกล้ามโตเนี่ย หมาป่ากล้ามโต
ไม่ลงมาป่ากล้ามโตไล่ตีนะ
เชื่อโคตรโหดอ่ะ
เหี้ยแล้วมันกองทัพอะไรอ่ะอันนั้นมันกองทัพเหี้ยอะไรเนี่ย
กองทัพซอมบี้มีทั้งหมู่บ้านเนี่ยบอกเลย อย่างโหดอ่ะเฮ้ยมันจะมา
แต่พวก
เอ๊ะ
มันจะมืดแล้ว ชิบหายแล้วมึง
รีบรีบเดิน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 
ชิบหายแล้วมึง
เฮีย
เอ้ยบัตรมูนไอ้เหี้ยบัตรมูน
บัตรบูนอ่ะ
วิชี
รถไฟไร้
กังฟูนะ
ที่ ยัง
ตายหมดเลย
ได้หมดเลย
ตายหมดเลย
ไอ้เหี้ย
ตีเหี้ย
ไอ้เชี่ย
บทเรียนที่สำคัญที่สุดไอ้เหี้ยมึงจำไว้ไอ้เหี้ย
Everyone die
จำไว้ว่า
เฮ้ยเอาใหม่เหี้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
บทเรียนที่
เดี๋ยวออกไปปิดคลิปดิ
อ่ะเรียนคลิปละ
เรียนจอดรถตอนกลางคืน
ไอ้เหี้ยบทเรียนที่สำคัญที่สุดมึงจำไว้เลยอย่าจอดรถให้หมาโลหมาอ้วนนี่
ป้อมปืนมันเรามันโหดขนาดไหนเชียวอย่างเงี้ย
เอ้ากลับมาปกติเฉยโอเคเยี่ยม
ก็ ใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอ part หน้า เรามาเอาคืนแน่นอน part นี้ก็ขอลาก่อนนะครับ
ครับครับครับ
จุ๊บจุ๊บ ชมในคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่มาชมคลิปงงๆผมนะ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปละ